Hello guys, 皆さんこんにちは apa kabar kumusta salam xin chào 大家好 안녕하세요 ลาวสวัสดีทุกคนนะครับ ผมสิรภพ ลิลิตธรรมพันธ์นะครับ จากโรงเรียนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมนะครับ ชั้นม ห้า เอก SGS หรือวิทยาศาสตร์ สาม นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะกลับมาพูดถึงค่า e อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยพูดถึงค่านี้ไปแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ แต่คลิปนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาทางด้านเสียงเล็กน้อยนะครับ ถึงขั้นมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเป็นภาษาไทยกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ค่า e เนี่ยเป็นค่าที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันนะครับ เพราะว่าเป็นค่าที่ค่อนข้างที่จะดังแล้วก็เป็นที่รู้จักกันวงกว้างเลยนะครับ เรียกว่าทุกคนบนโลกน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับค่า e นี้นะครับ แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าค่านี้เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็มีความพิเศษอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ ก็ค่า e นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป็นค่าที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วนะครับ เป็นค่าที่สำคัญเทียบเท่ากับพวกค่าพายค่า i พวกนั้นเลยนะครับ ทีนี้ปัญหาของค่า e ว่าทำไมมันเข้าใจยากกันนะครับ ก็คือว่า มันไม่สามารถหาได้จากรูปทรงเรขาคณิตนะครับ คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับรูปทรงเรขาคณิตพวกนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นค่าพายนะครับ ถ้าเราอยากได้ค่าพายเนี่ย เราสามารถที่จะเอาเส้นรอบวงของวงกลมนะครับ มาทำให้เรียบนะครับ แล้วก็วัดถูกไหมครับ เราก็จะได้เป็น เส้นรอบวงของวงกลมนะครับ และจากสูตรนะครับ เส้นรอบวงเท่ากับสองพาย r นะครับ หรือเท่ากับพายคูณเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะครับ ถ้าย้ายข้างไปย้ายข้างมาจากสมการนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าค่าพายนะครับมีค่าเท่ากับเส้นรอบวงของวงกลมนะครับ หารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนั้นๆนะครับ เราก็จะได้ค่าพายออกมาแล้วนะครับ ได้เป็น สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสองหก บลาบลาบลาไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ค่า e นะมันไม่สามารถหาได้อย่างนั้นนะครับ มันไม่เกี่ยวกับวงกลมไม่เกี่ยวกับอะไรเลยนะครับ มนุษยชาติเราหาค่า e ออกมากันได้ยังไงนะครับ ก็ต้องขอย้อนเวลากลับไปนะครับ ในสมัยคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับ มีนักคณิตศาสตร์ชาวสวิตเซอร์คนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเจคอบ เบอร์นูลีนะครับ เขาก็พยายามที่จะ ศึกษาเกี่ยวกับอัตราการเติบโตเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวกับค่า e เนี่ยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขายัง ไม่ได้ตั้งใจชัดทีเดียวนะครับ ว่าจะหาค่า e คือเขาตั้งใจจะหา อัตราดอกเบี้ยนะครับ ถ้าสมมติเขาจะไปฝากธนาคารเนี่ย ดอกเบี้ยที่เขาจะได้มากที่สุดเนี่ยจะเป็นยังไงครับ เขาก็ลองสมมุติขึ้นมานะครับ ว่ามีธนาคารธนาคารหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่ใจดีมากนะครับ หนึ่งปีเนี่ยให้ดอกเบี้ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็สมมุติเลขขึ้นมาหนึ่งก่อนครับ สมมุติว่าเราฝากเงินไปหนึ่งบาทนะครับ ภายในหนึ่งปีเนี่ยเราก็จะมีเงินสองบาทถูกไหมครับ เนื่องจากดอกเบี้ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีก็คือ อีกหนึ่งบาทนะครับ ดอกเบี้ยหนึ่งบาทรวมกับเงินต้นหนึ่งบาทเป็นสองบาทถูกไหมครับ ทีนี้ ธนาคารต่อมาครับ ก็ให้ดอกเบี้ยคุณสองครั้งครับ แต่ว่าอัตราดอกเบี้ยคุณเนี่ยจะถูกลดไปนะครับ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ยังเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองครั้งนะครับ คุณก็จะจบปีด้วย เงินที่มากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ อืม คำตอบก็คือมากกว่านะครับ คุณจะจบปีด้วยเงิน สองจุดสองห้า บาทเลยนะครับ ทีนี้เขาก็อืมโอเคครับ เอ่อ เงินที่เขาได้เนี่ยมากกว่าเดิมนะครับ ทั้งที่จริงๆเนี่ยระยะเวลาเท่ากัน แล้วก็ดอกเบี้ยที่บวกกันเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ มันก็ควรจะบวกเป็นร้อย แล้วมันก็ควรจะเท่ากันนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเขากลับได้เงินมากกว่าเดิมนะครับ เขาก็เลยลองลดเวลาระยะเวลาต่อหนึ่งครั้งที่เขาได้ดอกเบี้ยดูนะครับ แล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ แต่ก็ยังบวกกันได้หนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับ ตามที่ขึ้นเลยนะครับ เขาก็จะจบปีนะครับด้วยเงิน สองจุดหกหนึ่ง บาทนะครับ ด้วยการได้ดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับ ก็มากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับ เขาก็ลดเวลาลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นทุกสัปดาห์ทุกวันทุกชั่วโมงทุกวินาทีนะครับ ปึ๊บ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 ตามนี้เลยนะครับ ก็ คุณก็จะจบปีด้วยเงินที่มากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับ แต่อย่างที่สังเกตได้นะครับ เลขเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ แต่มันมากขึ้นแบบค่อยๆน้อยลงไปนะครับ ทีนี้ เวลาทำขึ้นไปเนี่ย เราก็จะเห็นถึงแพทเทิร์นหนึ่งนะครับว่าเงินจบปีที่คุณได้เนี่ยนะครับ มันก็คือหนึ่งนะครับ บวกกับหนึ่งส่วนจำนวนครั้งที่คุณได้ดอกเบี้ย แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังจำนวนครั้งนั้นนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าถ้า จะให้มันเป็นทุกขณะเลยนะครับ ที่คุณได้ดอกเบี้ยเนี่ย มันก็จะเป็นลิมิตนะครับ n เข้าหา infinity นะครับ แล้วก็หนึ่งส่วน n นะครับ บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n นั่นเองนะครับ คุณก็จะได้ค่า e นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เจคอบ เบอร์นูลีก็ยังไม่สามารถรู้แน่ชัดได้นะครับ ว่าค่านี้มันคืออะไรกันแน่นะครับ มันยังไม่สามารถเขียนออกมาได้ว่ามันเป็นจำนวนอะไร เป็นจำนวนอตรรกยะ โอเค แต่ว่าแล้วมันเขียนออกมายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย อีก ห้าสิบ ปีต่อมานะครับ ตกเป็นหน้าที่ของ นักคณิตศาสตร์อีกคนนึงนะครับ นับว่าเป็นหนึ่งในคนที่ดีที่สุด ตั้งแต่โลกเคยมีมาก็ได้นะครับ เขาคนนั้นก็คือ ออยเลอร์นั่นเองนะครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อออยเลอร์กันอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ต้องพูดประวัติอะไรของเขาเยอะนะครับ ก็นายออยเลอร์นะครับ เขาก็ได้ ทำคณิตศาสตร์ของเขาไปนะครับ แล้วก็ได้ค้นพบออกมาว่า โอเค ค่า e จริงๆ มันก็คือ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดหนึ่งแปดสองแปดสี่ห้าเก้าศูนย์ อะไรประมาณนี้ถูกไหมครับ ก็ นอกจากเขาจะให้แค่ค่าหลักแรกๆไปแล้วเนี่ย เขาก็จะให้อัตราส่วนมาด้วยนะครับ ว่าค่า e เนี่ยจริงๆมันเท่ากับ สอง บวก หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน สอง บวก หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน สี่ บวก หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน หก ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง มันก็ pattern ก็จะเป็น สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ไปเรื่อยๆนะครับแต่ความที่มันเป็น pattern ปุ๊บ มันก็เท่ากับพิสูจน์ว่ามันเป็นอตรรกยะนั่นเองถูกไหมครับ หรือว่าเราจะสามารถเขียนอีกวิธีนึงก็ได้นะครับว่า e เท่ากับ หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน สอง factorial บวก หนึ่ง ส่วน สาม factorial บวก หนึ่ง ส่วน สี่ factorial บวก หนึ่ง ส่วน ห้า factorial ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง หนึ่ง ส่วน n factorial ซึ่ง n ก็คือเข้าหา infinity นั่นเองนะครับ ก็ ทีนี้มาถึงประเด็นต่อมานะครับ ว่าค่า e มันพิเศษยังไงนะครับกว่าค่าอื่นๆนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ลองนึกถึงตรากราฟของโรงเรียนผมก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ตรากราฟมศวนะครับ เป็นกราฟ y เท่ากับ e กำลัง x ถูกไหมครับ ก็เป็นกราฟ exponential นั่นแหละครับ ก็ทีนี้ ความที่มัน e กำลัง x เนี่ยหมายความว่าความสูงของ y นะครับ ก็จะเท่ากับ e นะครับ ยกกำลัง x ที่อยู่นั้นๆ ถูกไหมครับ ความพิเศษของตรงนี้ก็คือว่าความชันของทุกที่เนี่ยนะครับ มันจะเท่ากับ e กำลัง x ตรงนั้นด้วยนะครับ และพื้นที่ใต้กราฟตรงนั้นทั้งหมดนะครับ ก็จะเท่ากับความชันนั้นพอดีนะครับ เป็นฟังก์ชันเดียวเลยนะครับ บนโลกแห่งคณิตศาสตร์นะครับ ที่ diff เท่ากับ integrate นะครับคำถาม diff กับ integrate คืออะไรนะครับ ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ทำคลิปแบบนี้อีกนะครับ ผมก็จะมาอธิบายกันนะครับ ซึ่งพอพูดถึงแคลคูลัสเนี่ย แน่นอนครับ e นะครับ มันเกี่ยวกับแคลคูลัสโดยตรงเลยนะครับ ถ้าไม่มี e เนี่ยแคลคูลัสจะลำบากไปกว่านี้เยอะเลยนะครับ จากที่ผมกล่าวไว้ในต้นวิดีโอนะครับ คณิตศาสตร์อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี e นะครับ ต่อมาอีกนะครับ e เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ในต้นวิดีโออีกแล้วนะครับว่ามันสำคัญควบคู่ไปกับค่าคงที่หลาย ๆ อย่างที่ทุกท่านอาจจะรู้จักกันนั่นเองนะครับ ก็คือพวกค่าพายค่า i ต่าง ๆ นะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยพอมันรวมกันอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เราต้องนึกถึงสมการหนึ่งเลยนะครับ ที่ถูกโหวตกันมาหลายครั้งมาก ๆ ให้เป็นสมการหนึ่งในสมการที่สวยที่สุดในโลกคณิตศาสตร์เลยนะครับ ก็คือ เอ่อสมการของออยเลอร์นะครับ e ยกกำลัง pi i บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ เป็นสมการที่สวยงามมากเลยนะครับ มีค่าคงที่ทั้ง e ทั้ง i ทั้ง pi มี หนึ่ง มี ศูนย์ ครบนะครับ ผมสิรภพ ลิลิตธรรมพันธ์ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ